สวัสดีตอนกลางวันจาก รถบ้านครับ ครั้งแรกเลยชอบมากชอบมากที่นอนมาแล้วนะครับตั้งแต่กรุงเทพนะครับแล้วก็ตื่นตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ นะครับ ต้าเราอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ขนอมครับผม
เราขับมาถึงนครเลยเหรอ
ไม่ใช่มั้ง
เราขับมาถึงนครเลย4 ชั่วโมงกว่าถึงนครเลยเมื่อกี้
ไม่ถึงมั้งน่า เราอยู่ฝั่งชลบุรีไม่ใช่หรอ
ใช่
แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ใช่
แม่น้ำคงคาแม่น้ำมูล
ตอนนี้อยู่เลยพัทยามานิดนึงครับ
จริงอยู่เลยพัทยาไปมันก็จะเป็นสัตหีบ
จริงอันนี้จริงๆป่ะ
จริงไม่รู้กูมั่ว
หาดบางเสร่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไรก็มันเป็นหน้าเพิ่งตื่นผมก็ <laughs> พามาทัวร์รถบ้านนะครับนี่คือความใฝ่ฝันของ
บางแสนนั่นก็คือบางแสนนั่นแหละ
เราอยู่บางแสนนะครับแต่ว่าเลยบางแสนตอนต้นมานิดนึงเป็นบางแสนตอนปลาย
ใช่
และนี่ คือวิวนอกรถ my god โคตรดีเลยโอ้โหชอบมากเมื่อกี้คือเจียหลับไป <coughs> ตั้งแต่กรุงเทพใช่ไหมจีหลับไปประมาณ3 ชั่วโมงรถบ้านขับได้ค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็จีตื่นขึ้นมาเพื่อนนะก็เปิดประตูไว้ให้แล้ว แล้วก็จีนอนตรงนี้ ตรงมันเป็น หัวนอนแบบนี้บนหัวรถแล้วก็มันเปิดประตูนี้ไว้ แล้วจอจีลืมตาขึ้นมา มันก็เป็นวิวแบบนี้
ประตูคนเธอดูเปิด
เปิดยังไงนะ
เอาลาย
ไปดูก่อน แดดแรงนะครับ ยังไม่ได้ทากันแดดของ Cetaphil เลย ให้ดูหน้ารถ แต่เราจะเอาหลังคาออกมาก่อนนะครับไม่เอาแล้วกันตอนนี้เอาตัวเองเข้าไปในหลังคาก่อนดีกว่า เพราะข้างในมันมีแอร์ ข้างนอกมันไม่มีอันนี้คือสนิทยัง
ไหน
ไปถึงกูกับมึงอะ สนิทยัง
น่าจะยัง
เอา
แล้วตอบเหมือนกันสองคนด้วย <laughs> เด็กตอนไหนเด็กกี่โมง
รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ม.3 ม.4 ม.5 กลับมาแล้วครับหนีไปล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อมา แต่ว่ากางเกงตัวเดิมเพราะว่าเอาเสื้อผ้ามาน้อยมากนะครับเสื้อผ้าวันนี้ที่เอามา แค่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงช้างเหมือนกันคล้ายๆกันเสื้อยืดสีดำกางเกงช้าง3ตัว3คู่นะครับรวมชุดนอนแล้วแล้วที่สละเสื้อยืดอันหนึ่งไปเป็นหมอนไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็นี่ เราล้างหน้าด้วยตัวนี้ แล้วเราก็ทากันแดดอันนี้แต่ว่าอันนี้ทาทั้งตัวเลยนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิว รถบ้านกันนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ข้างหน้ารถเลย อันนี้เป็น รถบ้านนะครับ ยี่ห้อ What is it? What is it? What is it? ส่วนนี้ไม่ใช่ยี่ห้อนะครับ อันนี้คือวันเกิดของเขานะครับ เขาเกิดวันที่ 25 เดือน 6 ปีที่ 7 ส่วนตัวรถเป็นคันสีขาวนะครับ มี 4 ล้อ เป็นไซส์เล็กนะครับ แล้วก็มีบันไดแบบนี้สามารถกดเปิดปิดได้ด้วยนะครับ เฮ้ยไงล่ะ ไฮเทค นี่เราสามารถเหยียบตรงนี้ขึ้นไปได้ หรือเราก็สามารถเหยียบตรงนี้ขึ้นไปได้เลยเหมือนกัน คือเราก็สามารถเหยียบตรงนี้ขึ้นไปได้เลยเหมือนกันครับ วันนี้เราจะโชว์การเหยียบธรรมดาให้ดู แล้วก็ตรงนี้นะครับ เข้ามาเนี่ย แล้วเราก็จะพบกับเตียงนอนข้างบนนะครับ ซึ่งคืนนี้จีนอนตรงนี้คนเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป็นลานะครับ แต่ว่ามันคือแสงอาทิตย์ เปิดได้ ก็จะเห็นวิวท้องฟ้าครับตอนนอนไปด้วย บรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกแบบนี้ทำไมถึงยังโสดอยู่เล่าปะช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 ะหรือว่าเป็นเพราะว่าฉันตัวนี้ที่สุด แล้วจะไปต้องปิดหม้อทุกทีเลย ทุกอย่างในที่นี่หนักไปหมดเลยนะครับ มันแบบเปิดปิดหนักไปหมดเลย มีน้ำหนักมาก นี่แล้วขยับมาหน่อยก็จะเป็นซีทที่นั่งนะครับสองที่แต่ไม่ค่อยมีใครนั่งเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาไปนั่งตรงที่เตียงกันบ้างไปนอนกันมีเตียงอีกที่หนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับแล้วนี่ก็คือรีโมทไว้ควบคุมตานะครับตีดกดเปิดตีดกดปิด กดปิดอยู่
อ๋อกดปิดอยู่
ตีดกดปิดตีดกดเปิดตีดกดเพิ่มเสียง
เอ๊
กดเพิ่มเสียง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 
ะปากกูแดงแป๊ดละ
รีโมทแอร์แต่จริงๆเขาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแอร์ที่นี่ใช้เป็นของยี่ห้อเทอร์โบนะครับ
อันนั้นหมดหรือเปล่า
นี่ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ข้างหน้านี้ก็จะเป็นของฝั่งคนขับครับ แล้วก็จะมี step up ขึ้นมา เราจะถอดรองเท้ากันไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราอยากให้บ้านเราสะอาดอยู่ตลอดเวลาปุ๊บนี่คือทางเข้ามา เข้ามาก็จะเจอครัวก่อนนะครับ เรียกว่าครบครันมากๆ จริงๆอันนี้คือเตาไฟฟ้านะ เปิดปิดได้ทั่วไปเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เตรียมอาหาร และข้างในนี้ก็จะเป็นให้ทายคืออะไร คือซิงค์
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักไหม
ใช่ครับ นี่มิโชนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือน้องน้ำแต่ว่าแผงควบคุมจริงๆก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราก็สามารถสั่งเปิดปิดไฟได้จากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เวลาทุกครั้งการใช้น้ำเราต้องมาเปิดน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คือปิดนะครับ แล้วก็ดูแบตเตอรี่รถยนต์ต่างๆนานาคือจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผม
Siri cross water
ไม่มีระบบเสียงครับ
อ๋อโอเค
ตากรุณาเปิดน้ำอุ่น นี่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ
คือ
หรือที่เราติดยาวกว่านั้นไอ้ต้าเปิดน้ำอุ่นให้กูก่อนพูดตะโกนไปจากน้ำ
อันนี้ไม่ใช่เป็นการใช้งานแต่เป็นคำสั่งบังคับ
เดี๋ยวลองเทสดูจากน้องน้ำนี่เข้ามาในน้ำอาบน้ำตรงนี้นะครับน่าจะเป็น เปิดยังไงอ๋อนี่โอเค ปุ๊บ นี่แล้วก็ดึงวับนี่ครับ เป็น feel ห้องน้ำเครื่องบิน ต้า เปิดน้ำอุ่นให้หน่อยนี่แบบนี้นะครับสมมติว่าเราแก้ผ้าอยู่แล้วเราออกไปไม่ได้เนี่ยเปิดประตูที่บอกว่ามันล็อกหมดเลย
Open the water
นี่เราห้องน้ำอ่ะไซส์เท่านี้ใช่ไหมเท่าตู้เย็นเลย
อาบน้ำในตู้เย็นเนาะ
แล้วตู้เย็นก็ใหญ่มากเพื่อนก็ให้มาใหญ่มากนี่แล้วของเราก็จะมีสำรองเครื่องดื่มไว้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มัน summer นะครับมันฤดูร้อนนะครับ แล้วก็มีไอติมด้วยนะจริงแล้วแล้วนี่คือกระจกแต่งหน้าของเรานะครับเมื่อกี้จีทาคอนซีลเลอร์จากตรงนี้นะครับ
กดเปิดไฟ
กดเปิดไฟได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เปิดไฟเฮียนี่มันคือเปิดตู้แล้วครับเพราะมันก็เป็นที่เก็บของนะครับคืนนี้ก็ต้าก็จะนอนตรงนี้นะครับและหลังสุดนะครับก็จะเป็นอันแรมโต๊ะอาหารครับซึ่งเราสามารถพับโต๊ะเก็บกลายเป็นที่นอนได้ซึ่งเดี๋ยวต้าจะสาธิตให้ดูนะครับมาเริ่ม
เรากูยังไม่นอนทีกูพับเลยเหรอ
<laughs> เก็บเอาพับเก็บ
อ๋อโอเค อ่า ตัวนี้เหรอ
เฮ้ย <laughs>
เราก็ถอดอันนี้ออกได้
เออ <laughs>
มือใหม่มือใหม่
อ๋อโอเคมา
นี่
ฝากถือก่อนอ่ะ
อ่าอ่า อุ้ย อ่านี่
แล้วก็บอกมา
ได้
เรียบร้อยเราก็จะได้เตียงขนาดประมาณ4ฟุตเนาะมัน 4-5 ฟุตลองนอนให้ดูหน่อยเฮ้ยเป็นเตียงที่นุ่มสบายเหมาะกับการมาแคมปิ้งข้างนอกโดยเฉพาะถ้าเรามาข้างนอกเนี่ยแคมปิ้งแบบนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเรามากับ Cetaphil เนี่ยมันก็จะยิ่งอุ่นใจเข้าไปอีก เห็นไหมครับว่าเรามากับ Cetaphil เราก็รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยแดดแรงแค่ไหนก็ไม่กลัวเพราะเรามี
ร้อนแป๊บนึง
ใช่ครับ Cetaphil ไม่ได้กันอุณหภูมินะครับ กันแค่ผิวนะครับ อุณหภูมิคือตัวนี้นะครับมีแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ
เข้ามาดิเข้าขึ้นเข้ามาดิเข้ามาดิ
แล้วก็มีหน้าต่างอยู่ทุกหนทุกแห่งนะครับจริงๆ ทัศนวิสัยค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นคนที่ทัศนคติค่อนข้างเลิศ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวมีข้างนอกอีกทีคือข้างนอกตัวรถครับเรามีโต๊ะแคมปิ้งแล้วก็มีเราจะเดี๋ยวเราไปกางหลังคากันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราพักละเดี๋ยวนั่งกินหมูปิ้งกัน
ใช่
เนาะไปข้างนอกกัน อันนี้คือกดเปิดคือดึงเข้ามาแบบนี้ เฮ้ยแล้ววันนี้ก็จะออกมาเอง อัตโนมัติโอ้โห นี่นะครับไม้นี้เนี่ย มีตะขอแบบนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าเอาไว้ทำอะไร พร้อมหรือยัง ป้าตัวไหน แต่ว่าน้ำยังไม่ขึ้น <laughs> เดินกลับไปก่อนนะครับ <laughs> ที่จีก้าเดินมาแบบนี้เพราะจีทากันแดดของ Cetaphil เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกันแดดที่ไม่เหนียวเหนอะหนะครับ สามารถทาได้ทั้งหน้าและตัวเลยนะครับ นี่คือโซนของเรานะครับ น่ารักไหมวิธีการร่มง่ายมากๆนะครับมันจะมี เราเกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน แบบนี้ นะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้หลังคาที่เราพอใจนะครับ
ดูไม่เห็น
เสียงอันนี้คือเสียงที่จีทำเองนะครับ
ไม่ถ้ามึงยังทำเสียงอยู่มันไม่เสร็จแน่นอนวันนี้
ขั้นต่อไปนะครับ เราก็ต้องเปิดที่เก็บของของเราข้างหน้ารถนะครับ เพื่อที่จะเอาโต๊ะแคมปิ้งเก้าอี้แคมปิ้งขาตั้งของหลังคาของเรานะครับแดดแรงมากนะครับคือ summer นะครับ summer ประเทศไทย summer คือร้อนกว่าฤดูร้อนน้อยของไทยนะครับคือฤดูหนาวนะครับ อีก10 เท่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เออ โหสะดวก
ต่อไปคืออะไรครับ
การตอกสมอเท่เสมอครับ
เฮ้ย เฮ้ย
แน่นสะใจพอใช้ค้อน
เอ้า นึกว่าจะมีอะไร
<laughs> อีกข้างหนึ่งก็หยิบออกมา แบบนี้และนี่ก็คือเป็นความสามารถของน้องใบโบโบ
อ่า
เกิดกลางดิน กินกลางทรายผู้ชายไทยหล่อเท่รู้หรือไม่จังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วยกอไก่
กรุงเทพ
เฉลย กสิกร
ไอ้ธนาคาร
อ่ะ คืนอุปกรณ์ใช่ครับก็หยิบมาแบบนี้นะครับ แค่กางแค่นี้ก็เสร็จเลยเสร็จแล้วหนึ่งอันเราจะกางแค่3ตัวนะครับเพราะว่าวันนี้เรามา3คนนะครับและมีเก้าอี้ จะไม่มีโต๊ะได้อย่างไรนี่เลย
อ่า
ตื่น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 3สโนะ อ่ะ เอาเลขอะไรดีคะ
<laughs> แล้วเปิดมาเจอหวยเป็นแผงเลยนะโทษทีพี่ใส่ผิดอันไม่ใช่โต๊ะ
แล้วก็ดึงขาออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับวันหนึ่ง ตั้งไป
อ่า
ค่อยดึงก็ได้ อาจจะ เรียบร้อย สวยงาม และนี่คือ ลงไปฝั่งนู้น
อัง
และนี่คือ รถบ้าน และแคมป์ และหลังคาของเราครับ ว้าว เดี๋ยวรอแดดร่มๆอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเอาอาหารเข้าไปกินข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะต้องไป ออกทริปทะเลกันนะครับว่าจะพายเรือ กันแดดที่ลงทะเลได้นะครับโดยที่ไม่เหนียวเนื้อนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพยังเต็มร้อยอยู่นะครับผม อย่างคืนนี้นะครับถ้าจะอาบน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องพกเยอะเลยนะครับเราจริงๆเราพกแค่ตัว Cetaphil ตัว Gentle Skin Cleanser ตัวนี้ก็อาบน้ำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า Cetaphil เนี่ยเขาออกแบบมาให้สามารถทำความสะอาดทั้งหน้าและร่างกายได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ นี่เราไปข้างนอกมาใช่ไหมจริงๆเราไม่ต้องรอให้เกิดอาการแสบแดงคันเหมือนที่ต้าต้องรอเป็นตรงเนี้ยที่ปากก่อนนะแล้วค่อยทาเราสามารถโบกมาร์คทิ้งไว้เพื่อ ป้องกันได้เหมือนกันนะครับมันจะช่วยอาการของเรื่องความแสบผิวคันนะครับแห้งลอกต่างๆนานาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ชุ่มชื้นยาวนานไปถึง 48 ชั่วโมงทาธรรมดาเลยเกลี่ยผิวธรรมดาเลยครับซึ่งเราสามารถใช้ตัวนี้ได้ทั้งตัวนะครับ ไม่ต้องทาบ่อยๆด้วยความเป็นเนื้อครีมเนาะก็ honestly เนาะทาไว้มาร์คถ้าใครไม่ชอบเนื้อหนะก็สักชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเช็ดออกล้างออกก็ได้แต่ถ้าใครแบบเฮ้ยเราไม่ได้ติดเรื่องความเนื้อครีมที่มันแบบมัน rich หน่อย ก็ปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะก็ไม่เป็นอะไรแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าตรงไหนมันดูแห้งนะครับก็เติมได้จริงๆเนี่ยจีจะทาที่บริเวณใบหูด้วยนะครับเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าคนที่มีใบหูที่สะอาดแล้วก็ดูสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเต่งอะไรเงี้ยมันจะดูเราสุขภาพดี เราสามารถใช้ cleanser ตัวแรกทำความสะอาดใบหูได้เหมือนกันเพราะมันอ่อนโยนนะครับหน้ามันหมองนะครับเพราะงั้นจีจะทาลิปนิดนึงนะครับลิปมันก่อน ส่วนใต้ตาไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราจะปล่อยไปก่อนเรายังไม่แต่งหน้าอะไรมากนะในตอนนี้ ในกระจกโอเคแล้วนะ โอเคละดู healthy ขึ้นมานะครับ นี่ เห็นไหมผิวเราก็จะดูชุ่มชื้นขึ้นมาเราดูเต่งขึ้นมานะครับแถมอย่างเงี้ยจียังไม่ได้ไปแบบเจอสภาพผิวแบบหุ้ยแสบแดงคันหรือว่ามันแบบผดผื่นอะไรมากแต่เราสามารถป้องกันได้ก่อนโดยที่ไม่ต้องรอให้เกิดก่อนนะครับผมจริงพกแค่2อย่างอ่ะก็เพียงพอสำหรับการออกทริปแล้วก็คือล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำให้ชุ่มชื้นนะครับต้ามาทาไอ้เรื่องขางก่อน ไปโดนแดดมา นี่ ไม่ต้องใช้เยอะครับด้วยความเป็นเนื้อครีมมันเข้มข้นอยู่แล้วเนี่ยดูเนี่ย อย่างที่เคยบอกว่าถ้าบางคนนะ มาอย่างจีถ้าใช้เนื้อครีมอ่ะจีก็จะใช้เป็นมาร์กนะแต่ถ้าแบบโดยใช้ daily แล้วจีใช้เป็นตัวโลชั่นเพราะมันบางเบากว่า ให้เปรียบเทียบเนื้อให้ดูตัวนี้จะเป็นตัวโลชั่นครับ โลชั่นเป็นแบบนี้ ส่วนเนื้อครีมมันจะหนักกว่า นี้เห็นไหม แค่สีความเข้มความข้นก็ต่างกันแล้ว เดี๋ยวลองเกลี่ยให้ดูครับ อันนี้โลชั่น อันนี้ครีม ตัวนี้ก็ซึมง่ายกว่าเบากว่าตัวนี้ตัวครีมก็จะมาร์กได้นะครับแล้วแต่ปัญหาผิวนะครับ โลชั่นก็เหมาะสำหรับผิวแห้ง ตัวครีมก็เหมาะสำหรับผิวแห้งมากหรือจะนำเป็นมาสก์ก็ได้หรือคู่ผิวก็ได้ความหนักเบาขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยครับอย่างนี้เรามาทะเลเนาะมันแบบ ค่อนข้างแดดค่อนข้างแรงแล้วก็เราไม่ได้อยู่ในตัวโรงแรมเราอยู่ที่รถบ้านซึ่งมันมีแสงแดดส่องเข้ามาตลอดเวลา ก็เชียร์ให้ทาตัวนี้ protect ไว้ตัวเป็นครีมแล้วก็ทากันแดด เพื่อปกป้องผิวตัวเองนะครับ มันจะได้จบในการทริปแล้วก็ดูแลผิวไปด้วยนะครับผมทริปนี้ก็จะได้สบายใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรามากับ Cetaphil นะครับผม
ต้องใช้ Cetaphil นะครับ โอ้ Cetaphil เป็นสิ่งที่ตัวเล็กที่สุด
Cetaphil ฟิลฟิล ให้ผิวแข็งแรง Cetaphil ดูสุขภาพดี Cetaphil ผิว go strong Cetaphil ชีวิต go on
วันนี้เราชน ขอบ หลังคาไปแล้วกี่ครั้งนะครับ <laughs> เราได้ข้อสรุปกับตัวเองแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เลือกคิวมากกว่านะครับตอนแรกว่าจะเล่นพายเรือก่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้พายที่พายเรือคนเยอะมากไปดู เราก็เลยว่าจะไปซื้อกับข้าวมาทำกินนะครับที่ตลาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมากินข้าวดีกว่าเพราะจริงๆยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็เลยว่าเพราะถ้าเล่นพายเรือก่อนก็ต้อง เสร็จก็ต้องอาบน้ำอาบน้ำเราก็จะได้ออกเลยว่าจะไม่ไหวนะครับ เลือกกินครับ
เป็นเพราะฉันตัวเล็กที่สุด